ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องและอาจารย์ที่รักการเลี้ยงนกเขาว่าจะเป็นสายมงคลสายต่อต่อพะเนียดต่อดินหรือต่อกิ่งทุกทุกคันล่ะครับเมื่อนี้ก็ มาครับ นี่ยินว่าทีมงานอยู่ออกมาทางนี้แหละครับ พอดีเพชรจำปาโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง เสียครับก็เลยไปซ่อมแล้วก็ไปเฮ็ดซิมใหม่ครับ เบอร์ทีมงานลบบัดครับ ไล่ก็ จำรหัสบ่ได้ครับก็เลยติดต่อทีมงานบ่ได้ครับแต่ก็ ได้ยินว่าทางมาทางนี้แหละครับเมื่อนี้ ก็เลย ตามมาครับ ครับ เอานกไม้มาตัวหนึงครับเอาเจ้าชิปเพนมานำครับ นี่ครับ ใส่ไว้แล้วครับนี่แหละครับใส่ใกล้นี่แหละครับ นกหลายครับเมื่อนี้บรรยากาศกับบ่ปานใดครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะลงไปหาทีมงานแล้วครับ เห็นรถทีมงานอยู่ครับอยู่ทั้งอีกฝากหนึงนี่ครับนี่ฝากนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งทีมงานก่อน ว่ามีไผแหน่มากครับ
ซื้อโทรศัพท์ไปเลยแบบเสียละ
ของยังของอะไร
ไป เอาซาเล้งไปซาเล้งสร้างโกติ
ครับนี่แหละทีมงานครับ
มาจอดอยู่นี่
เอาสอสอก็ว่าจะเอา
โพดแล้วทีมงาน
นกไปให้สร้างโกไปใส่ให้
อันนี้ค่ายเพชรหินกวางครับ นี่ละ ค่ายเพชรหินกวางอันนี้เพชรเล็กดัด
เพชรเล็กดัด
คน
มักแห้งหลายเดี๋ยวไม่มูใส่ให้
ในห้างเล็ก เฮ้ยผู้บวนหมู
เพชรบุตรนอกเลย
<laughs> แต่ว่ามีผู้นอกหมูหรอเหรอพี่ โอ้ยบักเลด้าค่ายเพชรจำปาเด้ว่าสิถามเปลี่ยนอยู่เมื่อนี่
โยนสุข่ายบอกนี่ โยนสุข่าย
<laughs>
ทั้งพี่เนี่ยบ่มีมองใส่
พอผู้ใหญ่เพิ่นติดภารกิจครับเมื่อนี่นี่แหละครับทีมงานมา
ไอ้ใส่ทางนี่นายยิดว่านี่แหม่ทางไอ้ท่านสารวัตรว่านี่แหม่
เมืองขับรถ
มือนี่ลามือนี่ลาที่
แจ็คไฟถึงนอกละเมื่อนี่
มือนี่
นี่ครับทีมงานเบิ่งครับ โพดแล้วเมื่อนี่ ปันมองขายรถอีกละเมื่อนี่ก็ได้ นี่ครับอ่า เอาก็รอติดตามมึงว่าสิเป็นไงผลงานครับ
หลายเทื่อโดนแล้ว
ครับพี่น้องมิตรภาพและพ้องสายจวด เอามีเนี่ยมีนัดกับตะวี่แล้วครับมื้อนี้ ตะวี่คิดฮอดผมพะนะว่าเลยว่ามาหาสารวัตรกันหน้าเพิ่นว่า เลยพาเพิ่นมาจอบลอยแถวๆนี่ละข้างถนนนี่ละสอเอ้ย บักเล่ด้าเพิ่นน่ะ เสียงคู่กากกาก เอามาใส่ให้ให้เพิ่น เออเอามาใส่ให้เพิ่น ใส่มันกันนะมีหมาดีๆเต็มเพิ่นน่ะยืมมือขาเนี่ยเพิ่นน่ะว่าแต่วี่ว่า อ้อ ใส่เบิ่งนะ เมียบจูโฟกได้ติแต่พี่
เงียบโยกพวกเลยครับ
เอาเอาลงมาเบิ่งกันดู
ยอดสุดยอด
โอ้
ผมว่ามันบ่ติดเลยที่แรก
ที่
มันใบไม้
โอ้
โทษตา
เมียบสมบูรณ์เลยบาทนี่สองเอ้ย
มานี่
โอ้
เอามันคือหางนกแต่
เฮ้ย มันเป็นยังไงบาทนี่
ยังไง
เออใส่นกพันแล้วแล้ว รางวัลนอกเร็วเด้นี่
นอกเร็วเลยนะ
นอกเร็วสิแต่พี่ แม่งปรับเรา
ยันนางนับยังมานี่
ปรับเราเซี่ยวใช่ไหมเลยมือนี่ฮะมันท่าแขนหางไหม เออท่าแขนหางต้องเสียเราด้วยมือนี่เอา มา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  อาด
มันบักเสียงไงใช่เนาะ
แมนแมนแมน
ฮะ
แมนบักเสียงไงล่ะตะวี่แมน
แม่นบ่
บักเสียงไงใส่เบิ่งรู้ต้นโตมัน
แต่ว่ามันกินนี่ละสิ ว่านั่น
มันคือบดิน
ตาบ่เห็นนี่นั่น
มามามาไปเลย
นั่นยังอยู่
มาโถ
ตัวน้อยหรือตัวใหญ่บ่ ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
เบิ่งดูฝีมือ นี่ <laughs> มึงบาดดิ
อ๋อ
เป็นไงตะวี่เป็นไง
สุดยอดครับ
เป็นไงออนไลน์ขึ้นขึ้นแดงดีแต่ตะวี่
ฮะ
แดงดีว่ะ โอ้ยแต่เจ้าคณะมาเบิ่งกับอ้างคักแล้ววันนี้เอายกโป้ยกโป้
สุดยอด ตามคักๆเลย ได้ยินเสียงบ่
เอายกยกโป้อ๋อจบคลิปมันปลดนก
ครับช่วงนี้ก็ได้เวลา กินข้าวแล้วครับเออนี่ครับปูนี่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ละทีมงานครับมาเมื่อนี่ เบิ่ง
รถรถขึ้นมาเย็ดใช่ไหม รถปานสิไปแข่งบังไฟเนาะรถเนาะ
โคตรแล้วรถนี่ครับนี่แหละครับอ่ะ
ผมตอบมาแล้ว
ได้เวลากินข้าวแล้วครับ เรื่องนี้พุ่น เบิ่งครับทีมงาน หลายแท้ครับเมื่อนี่ นกจักตัวเมื่อเนี่ย นกตัวประมาณ สามสิบขึ้นครับเมื่อเนี่ย <laughs> ทีมงานเอา เรื่องนี้ก็ขออนุญาตเขาวันแล้วครับเดี๋ยวช่วงแรงค่อยว่ากัน แต่ว่ามีผู้หมานแล้วล่ะเมื่อเนี่ย
นกมันหมานเนาะ
ครับทีมงานมิตรภาพลำน้ำพองสายจวด กินข้าวยิ้มแล้วคุยกัน
ได้ตัวเดียวคือ
นี่แหละ
เนาะ
เออเสี่ยวย้ำได้ก็ได้ว่าสั้นว่า
รักรักหนีเมียมากูมือแม่ ตัวเมียมาว่ามา เจ้าคณะแห้งแท้ ไม่เกี่ยวแน่เนี่ย
ครับ
เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว ไป ไปเอานกเข้ามา ว่าแล้วว่าว่าว่าแล้วบัดเนี่ยเดี๋ยวเราบัด อ่าผมไม่เห็น ผมนะเจี๊ยบแล้ว นี่เลี้ยง
กวางนุกูลก็คุยกันไปตาม ธรรมชาติ คนรักนกครับ
เอาได้ยินบ่ฝากไปฮอดเพชรเชียงยืนกับเพชรบึงเข็ม เพียท่อว่าสิไปนอกแล้วว่าท่านเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเอาอีกสองแต้ม
อีกสองแต้มว่าท่านเพิ่นว่านี่แหละครับ
ฝากไป
หลังจากกินเขาแล้วก็แยกย้ายกันไปแล้วครับไป
ฝากไปให้คิดเด้อเพชรเงินกับเพชรจำบึงจิบ
เดี๋ยวไป สิถึงนอกหรือสิไปนอกก็ว่ากันไปเอาตามนั้นแหละครับ
สำบายดีทีมงานนกเขาใหญ่มิตรภาพลำน้ำพองสายจวดหมานบ่หมานเบิ่งเอาโลดเพชรหินกวางเพชรเชียงยืนเอ้ย เออ เพชรบุรพา ครูบอกเพชรหินกวางที่บอกมันตายละ อ่าเอาไปจันทบุรี ว่าเบานกเอากลับขึ้นมาฟักพื้นใหม่ ครับ มาใส่ต้นน้อยๆนี่ละข้างพี่นุกุ นิกูลว่านี่ละ เรียบร้อยแล้ว ของแท้ เหยียบค้อนนี่ละ เบิ้งรวดนี่ อ้าว บอกคุยดอก เพชร เชียงยืนเอ้ย ของแท้ ใส่ต้นเตี้ยๆต่ำๆนี่ละ เออเดี๋ยวเอาลงมาเบิ้ง เออเป็นยังไงดินบับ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 อยู่เนี่ยค้อนน้อยเนี่ย เออ พะเนียดเถนกับพะเนียดตบ สร้างบ้านเฮ็ดไห้ เป็นยังไงบ้านนี่ อืมนี่ล่ะบ่อยากมากันมาแล้วมันนอก นอกโมนี่ละ เอา จบคลิป
ครับนี่ครับกาได้เวลาครับตอนนี้ กาคงจะกลับแล้วครับกา
ทุกคน
ค่ายเพชรเชียงยืนค่ายเพชรบึงฉิมค่ายเพชรบันทาครับ
แก้ม
อันนี้ค่ายเพชรห้วยไผ่ครับครับ
เก่งใจว่าย่านแจ้นอกกวน นี่นี่
<laughs> นี่ผู้นอกมูเมื่อนี้ครับนี่แหละครับ นี่แหละผู้เป็นนอกมู
แก้มนี่นี่แก้มนี่พี่เลี้ยง
<laughs>
แปะโล่งๆเลย
ครับ พี่นุกูลกลับแล้วครับ เพิ่นบีบแต่ใส่อยู่ นี่ครับทีมงานครับ คงจะกลับแล้วครับเดี๋ยวนี้
ทางอะไรก็ไปแล้วเนาะ
ครับไป
โทรศัพท์เนี่ยแต่ว่าผมลืมหมวก
แมนแมนช่างเล็กแปลรถตรงนี้ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องมิตรภาพลำน้ำพองทุกทุกท่านครับโอกาสหน้าว่ากันไหมครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ